สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญทั้งเก่าและใหม่ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็วันหยุดวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ที่ เอฟ ซี เห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับ ก็มีเหรียญนะครับ เหรียญเงินนะครับ สามเหรียญเลยนะครับ ซ้ายมือก็เป็นเหรียญนะครับครบสามรอบของพระบาทสมเด็จพระนะครับปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ นี่ครับผมที่ระลึกสามรอบนะครับ รอบหนึ่งก็มีสิบสองพรรษาหรือสิบสองปีนะครับ เอฟ ซี ก็สามรอบก็สามสิบหกพรรษานั่นเองครับ นะครับเหรียญนี้ก็นะครับเป็นที่นิยมของนักสะสมนะครับ ก็ตามหากันแล้วก็มีราคาซื้อขายกันในกลุ่มด้วยนะครับ ที่อยู่ในตลับนี้ก็เป็นเหรียญที่ สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เอฟ ซี ก็ซื้อมาเพื่อสะสมครับ เพราะว่า เหรียญนี้ผมก็เคยมีครับได้มาแต่เหรียญนะครับผ่านใช้ครับ สภาพไม่สวยผมก็เลยทำการขายออกไปนะครับ ก็ได้เหรียญใหม่มานะครับ เอฟ ซี นะครับ ราคาเล่นกันนะครับ เมื่อก่อนเล่นกันหลักพันนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ด้วยภาวะเศรษฐกิจนะครับ ราคาเหรียญนะครับที่ออกมานะครับพร้อมกันมากๆนะครับ ราคาก็ลงมานะครับต่ำกว่าพันนะครับ เอฟ ซี ราคาตอนนี้ก็ต่ำกว่าพันแล้วนะครับ ราคาสภาพที่ ไม่ผ่านใช้งานนะครับ ก็ไม่ก็ไม่ถึงพันครับ ซื้อขายกันครับผม ก็ แบบที่เห็นเลยครับผม เอฟ ซี นี่นะครับ ที่ระลึกครบสามรอบนะครับผม เอฟ ซี นะครับพระชนมายุครบสามรอบนะ เรียกว่าเหรียญสีมาครับสีมาสามรอบนั่นเองครับ อันนี้ก็คือนะครับมาถึงพอดีเลยนะครับเหรียญช้างสามเสียนชนิดหนึ่งบาทปีสองพันสี่ร้อยห้าสิบหกครับผม เอฟ ซี คือต้องขอบอก เอฟ ซี ก่อนว่านะครับ คลิปช้างที่ผ่านมาที่ผมเคยทำคลิปให้กับทุกท่านไปเนี่ยนะครับ ก็จะ ปรากฏว่านะครับไม่เห็นปีสองสี่ห้าหกเลยนะครับวันนี้นะครับเหรียญปีสองสี่ห้าหกนี้นะครับก็มาถึงแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี ดูครับเหรียญจริงครับเป็นไงบ้างครับ นะครับนี่ด้านหน้าครับ ด้านหน้า พระบรมรูปรัชกาลที่หกนะครับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับก็เหมือนกันครับ แต่ว่าถ้า เอฟ ซี ดูดีๆครับเหรียญบาท นะครับช้างสามเสียนอัยราพจน์ปีสองสี่ห้าหกคือปีนี้ที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับ จะมีความคล้ายกับเหรียญช้างหนึ่งบาทสามเสียนปีรศหนึ่งสองเจ็ดของรัชกาลที่ห้าหรือเปล่าครับ นะครับ ด้านช้างนะครับผมเคยบอก เอฟ ซี ไปว่าด้านช้างนี่ จะใช้บล็อกเดียวกันกับนะครับเหรียญหนวดนะครับเหรียญช้างสามเสียนของรอห้าครับ บล็อกที่ออกมาครับจึงจึงเป็นแบบนี้ครับเรียกว่าบล็อกตื้นครับผม เอฟ ซี จะเรียกว่าบล็อกตื้นครับเนี่ยครับ บล็อกตื้นครับ นี่คือบล็อกตื้นครับเนี่ย นะครับ ก็จะมีนะครับถ้าสังเกตดีก็จะเห็นนะครับ ช้างนะครับช้างเชือกอยู่ทางซ้ายมือทางศีรษะก็จะมีตาครับผมตาช้างเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ครับตรงนี้ ครับผมเป็นตาช้างนะครับผม เอฟ ซี ก็นะครับ เหรียญก็ผ่านการใช้งานมานะครับ เอฟ ซี เป็นร้อยปีแล้วครับเนี่ยก็คือ น่าจะร้อยเก้าปีได้เนี่ยสองสี่ห้าหกเนี่ย เอฟ ซี ก็สภาพนะครับดูขอบดูอะไรครับผม น้ำหนักอันนี้ที่ผมได้มานะครับผมซื้อกับพ่อค้าในกลุ่มนะครับก็ น้ำหนักสิบห้ากรัมนะครับเต็มนะครับผม เอฟ ซี น้ำหนักดีด้วยครับเนี่ยน้ำหนักดีด้วยครับ เต็มไม้เต็มมือครับผม เอฟ ซี เต็มไม้เต็มมือครับเพราะว่า นะครับ เนี่ยเนี่ยครับเหรียญนี้คือพูดง่ายๆคือหาสวยๆยากมากนะครับ เอฟ ซี หาสวยๆยากมากช้างปีนี้นะครับเหรียญสวยๆที่เห็นกันก็ส่วนมากก็จะอยู่ในตลับเกรดดิ้งกันหมดแล้วครับเพราะว่านักสะสมนะครับส่งไปนะครับยังสถาบัน เอ็น จี ซี อย่างที่ผมเคยบอก เอฟ ซี ไป เหตุผลก็เพื่อนะครับการ ที่ให้เหรียญเราเนี่ยอยู่ในตลับเกรดเนี่ยก็มีข้อดีสองอย่างก็คือหนึ่งนะครับเหรียญนะครับอยู่กับเราได้อีกนานหลายสิบปีแล้วก็สองนะครับสามารถเพิ่มมูลค่านะครับจากที่เคยเป็นอยู่ถ้าเป็นเหรียญโดดๆแบบนี้ครับราคาก็ ก็จะอยู่เท่านี้ประมาณนี้ครับคือถ้าเราส่งไป ยังสถาบันระดับโลกให้เขาออกเกรดให้นะครับได้ตลับมาได้ เอ็ม เอส อะไรประมาณนี้นะครับราคา เอฟ ซี ครับราคาพุ่งสูงขึ้นมากกว่าหน้าเหรียญสามเท่าถึงสิบเท่าครับแล้วแต่นะครับค่าความสวย ที่ นะครับสถาบันจัดมาให้นั่นเองครับ เอฟ ซี ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับง่ายๆครับผมนะครับส่วนการส่งเหรียญไปเกรดนะครับก็มีขั้นตอนยุ่งยากมากมายนะครับถ้าใครทำไม่เป็นนะครับถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ถ้าใครทำไม่เป็นก็แนะนำนะครับให้คนที่เคย ส่งไปอ่าส่งไปเกรดนั่นแหละทำให้เรานะครับก็ ลองลองว่าจ้างกันดูครับสักครั้งสองครั้งนะครับถ้าเราอ่าพอรู้ช่องทางแล้วก็มาทำเองครับ เอฟ ซี จะดีกว่านะครับ เอฟ ซี ครับ ก็จะมีข้อดีครับก็คือเหรียญจะอยู่กับเราได้อีกนานหลายปีนะครับถ้าอยากเก็บเนาะถ้าอยากเก็บหรือถ้าไม่อยากเก็บคืออ่าเราอยากเพิ่มมูลค่านะครับของอ่าของสะสมที่มีอยู่ก็คือส่งไปเกรดนั่นเองครับ เอฟ ซี นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมมีอะไรซับซ้อนครับนี่ครับช้าง ถ้ามีช้างสวยๆปีสองสี่ห้าหกมาอีกครับผมก็จะนะครับลองนะครับลองซื้อลองซื้อหามานะครับเพื่อเพื่อเอามาให้ เอฟ ซี ชมนั่นแหละนะครับ ต่อมาครับผมสุดท้ายครับ เหรียญนะครับเหรียญหัวหนามนะครับ ชนิดราคายี่สิบเซนครับผม เอฟ ซี ยี่สิบเซนนะครับ นี่ครับ เอฟ ซี ยี่สิบเซน ก็เป็นเหรียญนะครับที่มีนะครับหลายชนิดเหมือนเหรียญบ้านเราเลยครับ เอฟ ซี นะครับเหรียญ อินโดจีนฝรั่งเศสนะครับผม เอฟ ซี ครับเหรียญนี้ก็เป็นไซส์เล็กครับปกติที่ได้มาก็จะเป็นไซส์ใหญ่ครับผม เอฟ ซี นะครับคศหนึ่งเก้าสามศูนย์นะครับลวดลายบนเหรียญคมชัดครับราคาก็ไม่แพงเท่ากับเหรียญใหญ่หรอกครับ นะครับ นี่นะครับลวดลายบนเหรียญนะครับ เอฟ ซี ก็นะครับ ก็ไม่ได้เปิดขอไปครับ ก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ พัสดุนะครับที่บรรจุนะครับเหรียญพวกนี้มาให้ เอฟ ซี ด้วย เพราะว่านะครับก็ยังไงก็ต้องถ่ายนะครับเหรียญในกล่องอยู่ดี ผมก็เลยแกะออกมาเลยนะครับ แล้วก็ทำคลิปให้ เอฟ ซี ชมเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ ก็สำหรับเช้านี้ครับไม่มีอะไรมากครับ ท่านที่นะครับไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็มาเปิดดูช่องบรบือรักเหรียญดูได้ครับผมครับ อยากจะทราบราคาเหรียญแบบไหนยังไงครับ ก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับผม เอฟ ซี ครับก็นะครับถ้ารู้ก็จะตอบให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เอฟ ซี ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้การติดตามมาตลอดนะครับท่านที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม